ข่าวดีครับทุกคน ตอนนี้คอร์สอบรมโซลาร์เซลล์ภาคปฏิบัติประจำปี 2023 ปีนี้ออกมาแล้วครับ คอร์สนี้นะทุกคนในปีที่แล้วเนี่ยเป็นคอร์สอบรมโซลาร์เซลล์ที่กระแสแรงมากครับ แล้วก็ดังมากครับ เพราะว่าเปิดมานะตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่แล้ว จนถึงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้เข้าอบรมแล้วทั่วประเทศนะครับถึงกว่า 2,500 ท่านถึง 3,000 ท่านเลยนะครับ โดยคอร์สนี้นะครับทางอาจารย์วิศวกรผู้เชี่ยวชาญงานติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับท่านได้ลงมาสอนท่านผู้เข้าฝึกอบรมแบบจับมือทำเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องไฟฟ้า ไม่จำเป็นต้องมีความรู้พื้นฐานเรื่องโซลาร์เซลล์มาก่อน ก็สามารถลงเรียนได้นะครับ เรียนจบแล้วนะครับคอร์สนี้ท่านจะได้รับใบประกาศนียบัตรและสามารถนำไปต่อยอดประกอบเป็นอาชีพช่างโซลาร์เซลล์ก็ได้ หรือประกอบเป็นอาชีพเปิดร้านจำหน่ายโซลาร์เซลล์และอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับทุกคนครับอาชีพนะครับเปิดร้านจำหน่ายโซลาร์เซลล์หรืออาชีพช่างโซลาร์เซลล์ในตอนนี้นะครับติด1ใน 10 อาชีพที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับข่าวดีก็คือเมื่อท่านผู้เข้าอบรมนะครับอบรมจบแล้วนะครับท่านสามารถมาสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์และก็อุปกรณ์โซลาร์เซลล์ให้กับโรงงานเฮนเดโลไทยแลนด์ได้ครับก็คือพูดง่ายๆนะครับเรียนจบแล้วมีอาชีพรองรับนะครับในปีที่แล้วนะทุกคนพี่หมีเพิ่งจัดงานเลี้ยงขอบคุณตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับซึ่งนะครับมาเรียนแล้วก็มาอบรมโซลาร์เซลล์แล้วก็มาเปิดร้านจำหน่ายโซลาร์เซลล์และประสบความสำเร็จร่วมกันนะครับสามารถสร้างยอดขายได้มากกว่า 400 ล้านบาทเลยนะครับในปีที่แล้วพี่หมีก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนะครับท่านผู้เข้าอบรมทุกๆท่านในปีที่แล้วนะครับเอาละครับทุกคนครับมาในปีนี้นะพลาดไม่ได้นะเพราะว่าคอร์สอบรมโซลาร์เซลล์ภาคปฏิบัติเปิดสอนแล้วนะเดือนมกรานี้เลยนะครับเดี๋ยวนะครับเราไปดูกันว่าคอร์สอบรมคอร์สนี้มีสอนโซลาร์เซลล์เรื่องอะไรบ้างนะครับเรียนจบแล้วสามารถไปต่อยอดทำอาชีพทำธุรกิจอะไรได้บ้างไปรับชมกันเลยครับ เอาละครับทุกคนครับคอร์สอบรมโซลาร์เซลล์ภาคปฏิบัติในปีนี้เปิดสอนที่จังหวัดอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวมาเริ่มไล่กันไปเลยทีละโซนทีละโซนนะครับเริ่มจากโซนใกล้กรุงเทพก่อนนะครับถ้าท่านที่อยู่ใกล้กรุงเทพเนี่ยสามารถไปโรงเรียนได้ที่จังหวัดอยุธยานะครับเรียนกับท่านอาจารย์สามารถนะครับศูนย์อบรมโซลาร์เซลล์นะครับจังหวัดอยุธยาเดินทางง่ายมากครับเข้ามอเตอร์เวย์นะครับลงบางปะอินปุ๊บถึงเลยนะครับสอนที่โรงเรียนปัณวิทย์นั่นเองนะครับต่อมาครับศูนย์อบรมโซลาร์เซลล์โซนภาคกลางท่านที่อยู่ในพื้นที่ภาคกลางสามารถไปโรงเรียนกับท่านอาจารย์ก้าวได้เป็นอาจารย์วิศวกรผู้เชี่ยวชาญเรื่องของงานติดตั้งระบบ solar rooftop ขนาดใหญ่ทั่วประเทศเลยนะครับก็ศูนย์ของท่านอาจารย์ก้าวนะครับที่จังหวัดสุพรรณเนี่ยอยู่ที่อำเภอศรีประจัน ก็อยู่ห่างจากอำเภอเมืองแค่ 12 โลเท่านั้นเองนะครับก็สำหรับคนอยู่โซนภาคกลางไปเรียนกับอาจารย์ก้าวนะครับต่อมาครับเป็นโซนภาคอีสานซึ่งเป็นศูนย์ใหญ่เลยอยู่ติดกับโรงงานแฮนเดโลไทยแลนด์ด้วยนะครับท่านสามารถไปโรงเรียนกับอาจารย์อดิศักดิ์ได้เลยครับท่านเป็นอาจารย์วิศวกรผู้เชี่ยวชาญเรื่องของงานติดตั้งระบบ solar rooftop ภาคการเกษตรและเป็นวิศวกรผู้พัฒนาปั๊มน้ำโซล่าเซลล์แบรนด์แฮนเดโลไทยแลนด์ของประเทศไทยท่านคือผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการคิดค้นนวัตกรรมโซล่าเซลล์ภาคการเกษตรก็นะครับคนที่สนใจด้านนี้นะครับสามารถไปโรงเรียนที่ศูนย์อบรมโซล่าเซลล์จังหวัดบุรีรัมย์ได้เลยนะครับในโซนภาคอีสานนะครับต่อมาครับเป็นโซนภาคตะวันออกนะครับสำหรับท่านอยู่จังหวัดชลบุรีจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดระยองจังหวัดตราดนะครับสามารถไปโรงเรียนกับศูนย์อบรมภาคตะวันออกได้กับอาจารย์แม็กครับอาจารย์แม็กก็เป็นอาจารย์วิศวกรผู้เชี่ยวชาญเรื่องของงานติดตั้งระบบโซล่าเซลล์เช่นเดียวกันนะครับและท่านคือนะครับผู้ที่พัฒนานวัตกรรมโซล่าเซลล์นะครับภาคการเกษตรด้วยไม่ว่าจะเป็นเครื่องสีข้าวในครัวเรือนเครื่องสีข้าวขนาดเล็กเครื่องตัดหญ้าโซล่าเซลล์นี่ไปโรงเรียนกับอาจารย์แม็กได้นะครับที่ศูนย์อบรมโซล่าเซลล์ภาคตะวันออกนะครับต่อมาครับสำหรับท่านที่อยู่ภาคเหนือก็สามารถไปโรงเรียนกับท่านอาจารย์นุได้นะครับก็เป็นอาจารย์วิศวกรนะครับที่สอนเรื่องของการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์มายาวนานนะครับภาคเหนือนะครับโรงเรียนได้ที่จังหวัดลำปางนะครับแล้วก็นะครับต่อมาครับจะเป็นศูนย์อบรมศูนย์ใหญ่อีกศูนย์หนึ่งเช่นเดียวกันครับเป็นศูนย์อบรมโซลาร์เซลล์ที่เน้นเรื่องของภาคการเกษตรนะครับปั๊มน้ำ submerse โซลาร์เซลล์ใช้แผงโซลาร์เซลล์18 แผงหรือ 20 กว่าแผงปั๊มตัวใหญ่ๆน้ำเยอะๆน้ำแรงๆนะครับไปโรงเรียนได้ที่ศูนย์อบรมโซลาร์เซลล์จังหวัดพิจิตรเรียนกับท่านอาจารย์ต้องครับเป็นอาจารย์วิศวกรครับผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการออกแบบระบบโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะระบบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่ให้กับโครงการภาครัฐแล้วก็โครงการภาคการเกษตรแปลงใหญ่นะครับก็ไปโรงเรียนกับอาจารย์ต้องได้นะครับและนี่ก็คือคอร์สอบรมโซลาร์เซลล์ที่เปิดสอนตามจังหวัดต่างๆนะครับสำหรับท่านที่อยู่ใกล้จังหวัดไหนก็ไปโรงเรียนที่จังหวัดนั้นได้ครับ ต่อมาครับทุกคนคอร์สอบรมโซลาร์เซลล์ภาคปฏิบัติคอร์สนี้สอนเรื่องอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพี่หมีจะมารีวิวให้ดูสั้นๆนะครับก็คอร์สนี้นะครับสอนทั้งหมด2วันนะครับโดยในช่วงแรกนะครับทางอาจารย์วิศวกรจะสอนความรู้พื้นฐานเรื่องของไฟฟ้าและก็เรื่องของโซลาร์เซลล์ให้กับผู้เข้าอบรมซะก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับทางอาจารย์วิศวกรก็จะสอนแล้วก็จะแนะนำว่าอุปกรณ์โซลาร์เซลล์มีอะไรบ้างนะครับมีฟังก์ชันการใช้งานยังไงมีคุณสมบัติยังไงนะครับจากนั้นทางอาจารย์วิศวกรก็จะสอนให้ผู้อบรมได้ลงมือปฏิบัติจริงแล้วนะครับลงมือติดตั้งสายไฟโซลาร์เซลล์ติดตั้งปลั๊ก MC4 ด้วยตัวเองนะครับติดตั้งตู้ combiner นะครับกันฟ้าผ่าที่ใช้ในระบบงาน solar rooftop สำหรับการติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อลดค่าไฟทางบ้านนะครับสอนติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับทางผู้เข้าอบรมก็จะได้ลงมือปฏิบัตินะครับขึ้นไปติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ด้วยตัวเองนะครับสอนความรู้พื้นฐานเรื่องของปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์เพื่อใช้ในการลดต้นทุนในภาคการเกษตรแล้วก็สอนติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์รุ่นต่างๆแล้วก็แบบต่างๆนะครับรวมทั้งสอนการคำนวณให้ด้วยนะครับว่า การใช้ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์รุ่นนี้ 1 แรงม้า 2 แรงม้า 3 แรงม้า มีวิธีการคำนวณว่าจะต้องใช้แผงโซลาร์เซลล์กี่แผงแล้วต่อยังไง ทางอาจารย์วิศวกรก็จะสอนให้อย่างละเอียดนะครับ ทุกคนจะได้ลงมือปฏิบัติลงมือเรียนจริง ปฏิบัติจริงนะครับ แล้วอาจารย์ผู้ฝึกสอนนะครับก็จะสอนนะครับในเรื่องของการนำเอาโซลาร์เซลล์นะครับไปประยุกต์ใช้เพื่อลดต้นทุนค่าไฟ ให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าในแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดนอนนาโซลาร์เซลล์แบบที่มีแบตเตอรี่แอร์พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เครื่องจักรกลการเกษตร แล้วก็จะมีการแนะนำนะครับว่าเรียนจบแล้วท่านผู้เข้าอบรมนะครับ สามารถไปต่อยอดประกอบเป็นอาชีพอะไรได้บ้างนะครับ หรือใครที่สนใจอยากจะนะครับสมัครเป็นนะครับตัวแทนจำหน่าย เปิดร้านขายโซลาร์เซลล์เปิดร้านจำหน่ายอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ก็สามารถติดต่อกับอาจารย์นะครับวิศวกรผู้ฝึกสอนได้ โดยตรงในวันที่เรียนเลยนะครับ และหลังจากเรียนจบแล้วนะครับ ทุกคนก็จะได้รับใบประกาศนียบัตรนะครับ ไปประกอบการประกอบอาชีพนะครับของแต่ละท่านนะครับ และนี่ก็คือรีวิวนะครับของคอร์สอบรมโซลาร์เซลล์ภาคปฏิบัตินะครับ ซึ่งพี่หมีก็ได้ขึ้นนะครับ ภาพบรรยากาศจริงให้แล้วนะครับ ทุกคนก็สามารถนะครับเข้าไปดูนะครับ เข้าไปศึกษากันได้นะครับเอาละครับทุกคนทีนี้ก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญกันแล้วนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะลงเรียนคอร์สอบรมโซลาร์เซลล์ภาคปฏิบัติคอร์สนี้นะครับ เปิดสอนกันตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับ เปิดสอนทุกเดือนนะครับ ไปจนถึงเดือนธันวาคมในปีนี้เลยนะครับ โดยคอร์สนี้นะ จัดโปรโมชั่นอยู่ในปีนี้เลยนะครับ เดือนมกรานะครับ จากเดิมคอร์สนี้ 6,500 บาทนะครับ ลดเหลือนะครับ 3,900 บาทต่อท่าน เรียนทั้งหมด 2 วันแบบจัดเต็มนะครับ เรียนจบแล้วมีอาชีพรองรับด้วยนะครับ เรียนจบแล้วท่านจะสามารถไปต่อยอดทำธุรกิจได้เลยทันทีนะครับ เอาละครับสำหรับคนที่สนใจนะครับก็สามารถนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่ LINE นะครับบริษัทของพี่หมีนะครับ LINE ID SIAEC Band นะครับหรือใครสะดวกโทรศัพท์โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0844441494 ครับสำหรับในคลิปนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์ก็ต้องขอลาไปก่อน เรามาประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับทุกคนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ